มื้อนี้รับหน้าที่เป็น พ่อแม่วันหนึ่ง
มีจริงๆด้วยล่ะ
พาลูกๆมาเที่ยววันเด็กครับ
สั้นๆน่ะ
สบายดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวงานวันเด็กครับ
เด็กๆพามาเที่ยว
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เดี๋ยวที่ไหน
อยู่ที่อำเภอ
เดี๋ยวพี่อำเภอ
น้องก็มาด้วยนี่ไง มาทั้งครอบครัวเลยครอบครัวเล็กๆเลย
ครับ มื้อนี้รับหน้าที่เป็น
ไม่รู้
พ่อแม่วันหนึ่ง
มีจริงๆด้วย
พาลูกๆมา
<laughs>
ล่ะ
เที่ยววันเด็กครับ
เราจะมาเที่ยววันเด็ก
อยู่
ใช
แห่งชาติ
หน้าอำเภอครับอำเภอหนอง่ศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
วันเด็ก
วันนี้วันเสาร์พอดีวันหยุดพอดีเลย เด็กน้อยก็เลยได้มาเที่ยว
เด็กๆพาเล่นของเล่น
โอ้เด็กๆพาเด็กๆเล่นของเล่น
อย่าสิม่วนจักหน่อยนะครับมื้อนี้ <laughs> ไปครับไปเล่นไปเที่ยวนำกันครับพาเด็กมาเที่ยว
พาเด็กๆเล่นของเล่น ของน้ำนะ มาเพื่อน
แต่งตัวหล่อๆเลย สวัสดีครับ FC เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC น้าน้ำจะพาไปเล่นของเล่นนะครับ
สวัสดีครับ FC นานๆจะไปเล่นของเล่นนะครับ
วันนี้เป็นวันเด็กครับ บอกด้วย
วันนี้เป็นวันเด็กครับ
น้ำโอ้ยน้ำบอกให้เบิ่งน้ำ
ไปครับไปเที่ยวกัน
เอ้ยเอ้ย ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้ได้ละน้อย เอ้ยไอ้มึงไอ้มึงน่ะ ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เลยไอ้ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเต้น
ไปครับงานของในงานกันบัดนี้ ครับของเล่นหลายๆ
หมา
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหนูๆจากโรงเรียนหนองหอไตรราชบำรุงด้วยค่ะ
เล่นบ่
บ๊ายบายครับ
ของเล่นผู้ใหญ่ครับวันนี้เล็กน้อยเล่นบ่ได้ ของเล่นหลายอย่างครับ ก็มีแต่ของเล่นอันตรายพาเด็กน้อยเล่นบ่ได้
น้าน้ำจะเล่นอะไรครับ เล่นม้าหมุนไหม
ดูกระต่ายไหม เอาหมู ไป ซื้อนมมาให้นมหมูก่อนปะ ไปซื้อนมก่อนปะ
อ่า
เอานม
เอานมให้มันกินก่อน โอเค
ถ้าน้ำเดือด ก่อนนมแกะ
อ่ะ เอาเด็ อ่ะน้องป้อน น้องกลัวเหรอ ไม่กินนมจะกินแครอท โอเคไปเอานมไปป้อนหมูดีกว่า หมูมันกินหมดเลย หมูดูป้าเดียวหมูใหญ่น่ะตัวน้อยโอเคเลย
จ้า
พี่น้ำตีขี่อยู่ขี่ไหม พี่จะเล่นอะไรคนเดียวค่ะพี่จะเล่นอะไรบอกก่อน ขี่ไหม พี่จะเล่นอะไรก็ไม่ เล่นอันนี้แหละ ขี่รถเนาะ ไปขึ้นเลยเอาตัวไหนเลือกเลย
เอาพูดเนี่ย คนมาว่าเหลือรถไฟครับผม
ตัวเล็กไม่ขี่ตัวเล็กกลัว
เสียงดังจักหน่อยนะครับอยู่นี่ก็จะเปิดเพลงสวนซานกันเลย ของเล่นหลายๆครับ
บ๊ายบายพี่เร็วเรียกพี่มาเร็วมามา
น้าฟ้า
เอา
น้าฟ้าเราจะมาขี่ชิงช้าสวรรค์นะ ไปไหม บอกนาทีนาทีไปซื้อบี้ให้หน่อยจะขี่ชิงช้าสวรรค์นะบ๊ายบาย
อ่ะได้ชิงช้าสวรรค์
อ่ะพี่ฟ้าไป รอพี่หน้าน้ำก่อน
เห็นปะ
น้าน้อยยานเลย
ได้เล่นไหม
เล่นไหม
ไปถึงโคราชเลย ถึงโคราชกับคนนี้เลยเนี่ย หน้าน้ำ ได้ชิงช้าสวรรค์ไหม เล่น ไปซื้อตั๋วกัน
เอาได้เอาหองสามคนขึ้นก็ได้
เย้ น้าหงมาแล้วน้าหงมาแล้ว นั่งหาผู้ใหญ่เล่นครับ ผู้นี้ย่าน ของเล่น
สั้นเนี่ยที่ห้านั่นอาจารย์เขาเอาคนขึ้นละข้างอยู่ตลอดเลย
สนุกไหม
เอาตัวนี้ไหม
เอาตัวไหน เชิบ ผ้าหน้าเลยแล้วผ้าหลายมาระบายสีต่อครับบัดนี้ คนหน่อยก็อยากนอนล่ะ
ไม่หลับนะไม่หลับนะไม่หลับนะ
เป็นยังวะ อยากนอน <laughs> คนหน่อยอยากนอนแล้วครับ
ไม่นอนไม่นอนดูพี่ทำอะไร
เดี๋ยวผ้ากลับแล้วล่ะบัดนี้
อ่ะตบมือหน่อย
กินไหมนะกินกับน้องหงไหม
น้ำดูนะผมก่อน น้ำ
น่ากินร้านยัน <laughs> น่าเป็นคนกินร้านเป็นคนยัน เราคุณยายมาขายตั๋วให้ก่อน
ยิ้มสักหน่อย
ไปขึ้นไปกับน้าหงเลย
จับแขนจับแขนน้องหน่อยนะ จับแขนกัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ถ่ายรูปกับปลาใหญ่ถ่ายรูปกับปลาใหญ่
ถ่ายรูปกับปลาใหญ่ เข้าไปเลย
เล่นแล้วเหรอครับ
กำลังพากันกลับบ้าน
เมื่อยปะ
เมื่อย ขึ้นซิงซ่าหัวใจเกือบวายนะขึ้นครั้งแรก เวลาเขาเอาคนขึ้นละ หงกับหลานไปข้างดวงถึง
อืม
นาน้ำน้าหงกลัวจังเลย
กลัวไหมน้าน้ำกลัวไหม
กลัว
สนุกไหม
สนุกไหม
สนุก
สนุกมากไหม
สนุก
เดี๋ยวค่อยมาอีกใหม่เนาะ
ขอบคุณครับน้าทีมที่พาน้าน้ำมาเที่ยว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่นาทีม
พี่นาทีม ขอบคุณครับน้าทีมที่พามาเที่ยว
เดี๋ยวจะได้พามาเล่นอีกเจอหนึ่งอยู่ครับ เพราะว่างานมันมีหลายมือเนาะเป็นงานเจ้าปูพอ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ บ๊ายบายคลิปใหม่ครับผม
วันนี้ไอมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับตาทีม
เอ้า
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ FC
สวัสดีครับเอซี
กลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตัวเล็กบ๊ายบาย บ๊ายบาย